เสี่ยนะกับกรรมที่ซ่อนอยู่ กาลครั้งหนึ่งไม่นานมานี้ มีชายคนหนึ่ง ชื่อว่าเสี่ยนะ เป็นเจ้าของร้านทองอยู่กลางตลาด ดูภายนอก เขาแต่งตัวดี ขับรถหรู พูดจาไพเราะ แต่ใครจะรู้ว่า เสี่ยนะนั้นแอบเปิดเงินกู้นอกระบบ ปล่อยดอกโหด และชอบโกง วันหนึ่ง มีลุงยง ชาวบ้านแก่ๆ มาอ้อนวอนขอกู้เงินรักษาเมียที่ป่วย ลุงยงเอาโฉนดบ้านไปค้ำ เสี่ยนะรับไว้ยิ้มยิ้ม แต่เบื้องหลัง เสี่ยนะให้ลูกน้องแอบปลอมสัญญา ให้ยอดหนี้สูงขึ้นเกือบสองเท่า ฮึจะเอาคืนยังไงก็ไม่พอ ถ้าฉันไม่โกง ฉันจะรวยได้ไงล่ะ เสี่ยนะพูดกับตัวเองในใจ ไม่นานนัก ลุงยงไม่มีเงินจ่าย เสี่ยนะก็ให้ทนายมายึดบ้าน บ้านหลังน้อยที่ลุงยงอยู่กับเมียเกือบทั้งชีวิต ต้องถูกขายทอดตลาด ลุงยงร้องไห้ แต่มือของเสี่ยนะไม่เคยสั่น เสี่ยนะยิ่งโกง ยิ่งรวย ข่าวลือเริ่มหนาหูว่า เสี่ยนะไม่ใช่คนดี แต่ก็ไม่มีใครกล้าหือ ใครมีที่ดิน มีสวน เอาไปค้ำกู้ ก็มีหลายรายโดนยึด บางคนฆ่าตัวตาย บางคนกลายเป็นคนเร่ร่อน แต่เสี่ยนะก็ยังรวยขึ้นเรื่อยๆ กรรมอะไรล่ะ จะทันฉันได้ เขาหัวเราะในใจ คืนแห่งกรรม คืนหนึ่ง เสี่ยนะขับรถกลับบ้านคนเดียว หลังนัดลูกหนี้ไปข่มขู่ ระหว่างทางเปลี่ยว มีมอเตอร์ไซค์สองคันขี่ตาม เขาเร่งเครื่อง แต่ทันใดนั้น รถอีกคันปาดหน้า เสี่ยนะถูกลากลงจากรถ โดนต่อย โดนซ้อม และโดนปล้น กระเป๋าเงิน ทอง โทรศัพท์ หายเกลี้ยง แม้แต่แหวนในมือก็ถูกดึงไป เขาพยายามเรียกให้คนช่วย แต่ไม่มีใครหยุด ชาวบ้านหลายคนจำเขาได้ แต่ไม่มีใครอยากช่วย หักมุมที่ไม่น่าเชื่อ ไม่กี่วันหลังจากนั้น มีข่าวว่าหลานชายของลุงยงกลับมาจากที่หายตัวไป ใครๆก็สงสัยว่า ใช่หรือไม่ใช่ แต่เสี่ยนะไม่มีหลักฐาน ไม่มีอะไรทำได้ เขาได้แต่นั่งเคี้ยวความเจ็บใจอยู่คนเดียว จากนั้นไม่นาน ธุรกิจของเสี่ยนะก็เริ่มพัง เจ้าหนี้ที่ใหญ่กว่ามาทวงคืนเงิน กรมสรรพากรเข้ามาตรวจเอกสาร พบว่าเขาปลอมเอกสารและหลีกเลี่ยงภาษี เสี่ยนะโดนจับ โดนยึดทรัพย์ ไม่มีลูกน้อง ไม่มีญาติ ไม่มีแม้แต่เพื่อนมาเยี่ยม เขานั่งอยู่ในห้องขังเงียบๆ ย้อนคิดถึงวันที่ลุงยงก้มกราบ แต่เขากลับเหยียบหน้าด้วยรอยยิ้ม ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ จะไม่โกง จะไม่เอาเลือดเนื้อคนอื่นมาปูทางรวย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า กรรมไม่ใช่เรื่องของความเร็ว แต่มันแน่เสมอ ความร่ำรวยจากการโกง ไม่ใช่กำไร แต่มันคือดอกเบี้ยของนรก อย่าคิดว่าคนไม่มีเสียง ไม่มีพลัง แต่เสียงของกรรม มันดังกว่าทุกเสียงในโลก